ฏิวัติเนี่ยทำไมถึงมีความคิดเหมาเจ๋อตงเพราะว่าสิ่งที่พรรคจีนทำเนี่ยประมวลขึ้นมาจากการปฏิบัติเนี่ยเหมาเป็นคนสรุปออกมาเป็นหลักทฤษฎีการต่อสู้สงครามทำสงครามประชาชนยังไงเนี่ยมันสะท้อนถึงกระบวนการทั้งหมด
อืม
แต่พอเข้าสู่ยุคสร้างชาติเนี่ย เหมาก็เป็นผู้นำอันดับหนึ่งนะการยกย่องมันก็เลยเถิดไปถึงขั้นที่ว่าเหมาพูดอะไรทุกคนเชื่อ
อือหือ
แล้วคนแวดล้อมก็บอกว่าเอาเหมาเป็น เครื่องมือ
อือหือ
ในการแสวงอำนาจมันมีส่วนนี้อืยู่
ค อจะบอกงี้ได้ไหมว่าคือในยุคปฏิวัติเนี่ย
ครับ
ความคิดเหมาแนวคิดในการต่อสู้ทฤษฎีเนี่ยเด็ดนิดนึงเนี่ยก็คือมันเป็นแนวคิดในการปฏิวัติ
มันสะท้อนปฏิบัติ ใช่
นะครับเป็นแนวคิดในการปฏิวัติแต่ว่าเมื่อปฏิวัติได้อำนาจมาแล้วนี่แนวคิดเหมาก็นำมาใช้ในการสร้างชาติระยะหนึ่ง
ระยะหนึ่
มาถึงปี 1976นี่แหละ
ง ครับ
คืออยากให้อาจารย์สันติช่วยพูดถึง ในช่วงสร้างชาติเมื่อถึงมาช่วงสร้างชาติช่วงเหมาก่อน
ช่วงเหมา
ช่วงเหมาก่อนคือเอาละคือเราไม่ไปพูดถึงแนวเรื่องปฏิวัติเรื่องอะไรแล้วเพราะว่าเราผ่านมาแล้ว ว่าเวลาถึงเวลาสร้างชาติแนวคิดที่มาแปลเป็นนโยบายในการสร้างชาติของยุคเหมาน่ะเป็นอย่างไร ซะก่อน
มันเป็นสองช่วงของยุคเหมาคือยุคเหมาก็เป็นสองช่วงช่วงแรกคือตั้งแต่ระหว่าง ปี 1949 ถึง
อืม
1953 นี่เป็นช่วงนะ
กัน นั่นแหละนั่นแหละ
มีการปฏิรูปที่ดิน
อ่า
ใช่ไหม มันก็เอาที่ดินเป็นของรัฐ
อือหือ
แปลงเตรียมพร้อมจะเป็นสังคมนิยมนะฮะ
อ่าอ่า
1953 1957 พัฒนาประเทศตามแผนพัฒนา
อืม
5 ปีครั้งที่ 1 เอาแบบพัฒนาของโซเวียตมาใช้
อือหือ อ่า
มีผู้เชี่ยวชาญของโซเวียตมาช่วย
อ่า
วางแผนให้อุตสาหกรรมปูพื้นเลย
อืม อือหือ
แต่พอ 1956-57 เนี่ย
อืม
เหมามีแนวคิดว่าประเทศจีนเนี่ยกลัวจะพลิกกลับไปเป็นแบบลัทธิแก้ หรือว่ามองเห็นเริ่มมองเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างซึ่งว่าเดี๋ยวจะไม่เป็นสังคมนิยมเดี๋ยวจะไม่เป็นคอมมิวนิสต์
อืมอือหือ อืม อ่าฮะ
ก็เลยหันมาเน้นเรื่องการปฏิวัติ ทางความคิดต่อสู้ทางชนชั้นทางความคิด
อือหือ อือหือ
มันตั้งแต่ปี 1957 ไปถึง 1976
อือหือ
20 ปีช่วงนี้
อือหือ
เหมาเน้นในแง่ว่าสะสางความคิด นะวิพากษ์วิจารณ์ความคิดที่ไม่ตรง กัน
ที่คิดว่าเป็นอุปสรรคต่อการสร้างสังคมนิยม
แล้ว ใช่แล้วทีนี้มันวัดว่าใครถูกใครผิดเนี่ย
อืม
มันกลายเป็นว่าทุกคนถือว่าเหมาพูดถูก
อือหือ
ใช่ไหมมันกลายเป็นว่าคนก็มาถือเหมาเพราะถือว่าเป็นผู้นำที่เขายกย่อง
อือหือ อือหือ
แล้วก็พอเหมาวิจารณ์ใครนะกระแสวิจารณ์ก็พุ่งไปหาคนนั้นไม่ว่าจะเป็นหลิวเส้าฉีเติ้งเสี่ยวผิงถูกวิจารณ์หมดใช่ไหมโดยเฉพาะหลิวเส้าฉีตกไปเลย
อือ ใช่ อือหือ ใช่
ทีนี้ช่วงแบบนั้นนะตั้งแต่ 1957 ถึง 1976 การพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศเนี่ย
มันเป็นอย่างไรอ่ะ
ไม่เป็นไปตามแผน
อ่า
มันลุ่มๆดอนๆเช่นว่ามีการนำนโยบายก้าวกระโดดไกลขึ้นมา
อือหือ
หมายความว่าทุกคนเนี่ย ให้ประชาชนทั้งประเทศเนี่ยนะพากันหลอมเหล็กใช่ไหม เอาเศษเหล็กเอาอะไรในบ้านมาหลอมแบบพื้นๆชาวบ้านเพื่อที่จะทำให้ประเทศจีนมีอุตสาหกรรมเหล็กใหญ่โตขึ้นมา
อืม อืม
คือใช้เหมือนกับสงครามประชาชน
อืม
แล้วต่อมาก็สร้างคอมมูนให้การปกครองแบบคอมมูนเป็นตัวหลักไม่มีการ ปกครองแบบมณฑลแบบอะไรต่างๆหมายความว่าอำนาจคอมมูนเนี่ยเป็นอำนาจทั้งทหารทั้งการเมืองทั้งเศรษฐกิจ คอมมูนเป็นหน่วยพื้นฐานของสังคม
ครับ อืม
คือหมายความว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นทำไปทำมานี่ครับว่าผลออกมาในแง่เศรษฐกิจของจีนก็เลย
อืม
กระจัดกระจายรุ่มรุ่มดอนดอนไม่เป็นไปตามแผนนะก็จะฉึกกระจักอยู่ใช่ไหมยึกยักอยู่ 20 ปี
อืม ก็นั่นก็คือ สรุปแล้วก็คือว่าในช่วงของ
อืม อ่า
ท่านประธานเหมาจาก 1949 มาถึงช่วง
อืม ครับ
1976 ของการพัฒนาสร้างชาติเนี่ยมันก็เศรษฐกิจก็ยังก้าวไปไม่ถึงจุด
อืม มันติดติดขัดขัดฮะฮะ
ไม่มาพูดง่ายๆคือยังไม่ถึงฝั่งฝันของประเทศสังคมนิยมที่เข้มแข็งยิ่งใหญ่จริงแล้วสองก็คือ
อืม อ่า
เราไปจมแล้วก็ไปเสียเวลาอยู่กับการต่อสู้ทางความคิด
อืม
เรื่องการปฏิวัติวัฒนธรรมปัญหาภายการเมืองภายในว่างั้นเถอะเป็นหลัก
ฮะฮะ เป็นหลัก
ก็ทำให้สภาพความว่าเศรษฐกิจและการพัฒนาชาติเนี่ยการสร้างชาติเนี่ย
อืม ครับ
ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรความสำเร็จก็มีอยู่เยอะนะครับในช่วงของประธานเหมาเพราะมันต้องแก้ปัญหาพื้นฐาน
มีฮะเยอะเยอะ เยอะเยอะ ใช่ใช่
แต่เราไม่มีเวลาที่จะไปลงรายละเอียดปลีกย่อย
อืม ใช่
ความล้มเหลวก็มีอยู่แต่ว่าแน่นอนล่ะมันก็ยังไม่สามารถทำให้ประเทศจีนเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ไม่สามารถแก้ปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน
ก็แน่นอนล่ะมันไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้ล่ะสมัยจีนเมื่อก่อนเราก็รู้มันไม่ต้องไปพูดขี่จักรยานใส่เสื้อชุดเหมาเหมือนกันส้วมก็ยังไม่มีอะไรถนนหนทางทางด่วนโทเวอะไรพวกนี้ไม่มีหรอก
อ่าฮะ ครับอ่า อืม อืม ฮะฮะฮะ อืม อืม อืม
มันไม่ได้ทำให้ประเทศจีนก้าวมาอย่างทุกวันนี้
ครับ
เพราะนั้นเราก็มาถึงจุดสรุปว่าแล้วเอาจุดที่มันทำให้เปลี่ยนและทำให้ประเทศจีนก้าวกระโดดมาถึงตรงนี้มันอยู่ตรงตอนไหน
มาจุดเปลี่ยนนะสาเหตุอันนี้ไม่พ้นหรอกที่ว่าเหมาพอเหมาตาย
อ่า
ป้อมอำนาจของคนที่เกาะเหมาอยู่เนี่ย
อ่า
ก็ถูกตลบนะคือแก๊งสี่คนกลุ่มสี่คน
ไม่ก็เกิดการเปลี่ยนแปลงว่างั้นเถอะ
การเปลี่ยนแปลงทีนี้ อำนาจของเหมาเนี่ย
อือหือ
อำนาจที่จะเป็นแบบเหมาแนวคิดที่จะปฏิวัติสังคมไปสู่คอมมิวนิสต์โดยที่ว่าต่อสู้ทางความคิดทางการเมืองตลอดเวลาเนี่ยซึ่งผ่านมาเนี่ยคนจีนเบื่อ
อืม
คนจีนเบื่อหนึ่งเหมาตายแล้วสองคนจีนเบื่อ
อืม
คนจีนจะมาเอาแล้วอันที่สามทางด้านเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งเขามีความคิด
อืม
สั่งสมมาตั้งแต่ตอนที่ ปลดปล่อยแล้วมีการสร้างชาติมาในต้นเนี่ยแนวคิดของเติ้งเสี่ยวผิงเห็นตลอดว่าต้องเอาเศรษฐกิจเป็นตัวตั้ง
อืม อืม
มันก็เริ่มเผยออกมา
อืม
พอเหมาตายปั๊บนี่ความจริงเติ้งเขาพูดมาตลอดพอพูดปั๊บเหมาก็ลงใช่ไหม
ว่าคือเราเอาจุดเปลี่ยนเลยฮะจุดเปลี่ยนว่าเติ้ลเข้ามาได้ตอนไหนยังไง
ใช่เพราะจุดเปลี่ยน ในตอนที่ว่ากลุ่มแก๊งสี่คนเนี่ย
อืม
ถูกกำราบลงแล้วมีการสถาปนาอำนาจนำของประเทศจีนของพรรคจีนเนี่ยอำนาจใหม่เกิดขึ้นตั้งเนี่ยนะ เข้ามาด้วยกันที่ว่า คนที่อยู่ในกองทัพ เยอะเจี้ยนยิงจอมทัพต่างๆรวมทั้งผู้นำพรรคตอนนั้นที่เหมาเขาถือว่าเป็นทายาทของเขาคือฮั่วโกเฟิง
อืม อืม อืม
นะร่วมกันนะ
อืม
ร่วมกันหนึ่งมันมีสองจังหวะนี่คุณประพันธ์หนึ่งเมื่อล้มแก๊งสิคนได้ ก็เริ่มนำแนวความคิดใหม่มาแต่ความคิดใหม่ของเติ้งเนี่ย ยังต้องมาสู้กันความคิดของฮั่วโกเฟิง ซึ่งเขาเป็นผู้นำพรรคโดยนิตินัยตอนนั้นนะเพราะฮั่วโกเฟิงบอกว่าอะไรที่ เหมาพูดเนี่ยต้องยึดอะไรที่เหมาบอกต้องเชื่อยังยึดอยู่แต่เติ้ง ผ่านทาง หลายๆคนบอกว่าไม่ได้ต่อไปนี้พรรคจีนจะทำอะไรต้องเอาการปฏิบัติตัวตั้งต้องหาสัจจะจากความเป็นจริงซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบที่เหมาเคยทำมาก่อนในช่วงปฏิวัติ เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงความคิดแล้วก็เติ้งบอกว่าต้องปลดปล่อยความคิดปี 1977 เนี่ย บารมีเติ้งอ่ะก็ฟื้นขึ้นมาเพราะเติ้งจริงๆเขาเป็นคนที่มีบารมีอยู่แล้วในพรรคจีน
เมื่อเหมาเจ๋อตงสิ้นไปแล้วเนี่ยแนวคิดของเติ้งเนี่ยก็ได้เกิดเป็นที่ยอมรับของคนในพรรค
ก็ได้รับการเผยแพร่
และได้เป็นแนวทางที่เป็นแนวทางหลักเป็นแนวทางที่ชนะและเป็นแนวทางที่ทั่วทั้งพรรคยอมรับ
ใช่ครับ
ว่าถ้าเดินแนวทางนี้แล้ว
ฮะ
อันนั้นแหละคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้เติ้งเนี่ยเข้ามามีบทบาทถูกไหมล่ะเพราะถ้าเกิดแนวคิดเขาไม่เป็นที่ยอมรับเขาก็ไม่มีบทบาทอยู่แล้ว
แน่นอน
เพราะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าเขาต้องต่อสู้กับคนที่อยู่ภายใต้
แน่นอน เพราะฉะนั้นพอ
แนวคิดของเหมาเก่า
เรียกว่าพอเข้าสู่ยุค เติ้งเนี่ยก็หมายความว่าในทางการคือในการประชุมสมัชชาครั้งที่11นะ
ก็ยอมรับแนวทางของเติ้งเสี่ยวผิงถูกไหมล่ะ
เติ้งเสี่ยวผิง
แล้วก็ทำให้เติ้งเสี่ยวผิงเมื่อมีบทบาทแผนพัฒนาเศรษฐกิจในช่วงนี้ก็คืออะไร
พัฒนาก็คือว่าเปิดประเทศ
ก็น่าสิ ก็สิ่งที่ผมได้ยินมาตลอดก็คือก้าวกระโดดสี่ทันสมัยนะฮะ
แล้วก็
ถูกไหม
แนวคิดพื้นฐานที่ต้องเสนอคือหนึ่ง จีนเนี่ยถ้าเทียบกันไปวัดกันก็คือว่าตลอดไปเนี่ยอีกไปถึงกลางศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะ
อือหือ
สิ่งที่ต้องทำที่เป็นหัวใจเลยเนี่ย
อืม
ต้องพัฒนาเศรษฐกิจ
อือหือ
แล้วก็บวกกับการสองเสาค้ำหรือว่าสองฐานที่ต้องยึดตลอดฐานที่หนึ่งก็คือว่า ต้องยึดหลักการสำคัญ4ประการให้ได้หนึ่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องเป็นผู้บริหารประเทศสองต้องยึดลัทธิมาร์กนะเป็นความคิดชี้นำสามต้องยังไงต้องยืนหยัดสังคมนิยม
อืม
สี่ต้องเป็นประชาธิปไตยของประชาชน
อืม
สี่หลักการนี่คือเป็นตัวหลักประกันว่าจีนยังไงก็ไม่เปลี่ยนสี
คืออันนี้มันเป็นหลักการ
ครับ
รูปธรรมมันเป็นหลักการทฤษฎีแต่ที่ผมถามนี่หมายความว่าผมต้องการถามว่า
ครับ อืม อืม
แนวปฏิบัติที่เติ้งเสี่ยวผิงเอามาเป็นแนวเศรษฐกิจแล้วทำให้ประเทศจีนมันเจริญเนี่ยคืออะไรไงที่เป็นรูปธรรมของทางเศรษฐกิจ ไอ้นี่มันเป็นหลักทฤษฎีทางความคิด
อืม
นะแต่แนวปฏิบัติที่เขานำมาสู่การพัฒนาชาติเนี่ย
อืม
หนึ่งการปฏิรูปเศรษฐกิจการเปิดตลาดหรืออะไรที่เป็นแนวทางทำให้ประเทศจีนก้าวเจริญมาเป็นประเทศที่ทันสมัยแบบนี้
อืม อืม